เฮ้ยเครียดอะงานอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยอันนู้นก็ต้องส่งอันนี้ก็ต้องส่งเฮ้ยเครียดอะ เฮ้ย เราจะปรึกษาใครดีนะหรือว่าจะคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาดี เผื่ออาจารย์จะมีอะไรแนะนำดีๆบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเราคือใคร แล้วเราต้องไปหาจากไหนอะโอ้ย เครียดอะใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเราเนี่ย เฮ้ย พี่เป็นใครอะ
พี่เป็นใครไม่สำคัญแต่น้องเครียดอะไรอยู่
โหพี่หนูอะเครียดเรื่องอาจารย์ที่ปรึกษาหนูไม่รู้ว่าอาจารย์ที่ปรึกษาหนูเป็นใครอะ
แล้วทำไมไม่โหลดแอปพิบูลอ่ะในนั้นเขาก็บอกอยู่ว่าใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
จริงเหรอคะ
จ้าน้องก็เข้าไปเลยแอปพิบูลใช่ไหมในนั้นก็ไปลงทะเบียน น้องก็จะเห็นแล้วว่าใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
เฮ้ยได้แล้วโหพี่ได้แล้วนะคะ อ้าว อ้าวพี่ พี่หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอ้าเฮ้ยช่างเถอะปล่อยพี่เขาไปก่อนโทรหาอาจารย์ดีกว่า
แค่มีแอปเด็กพิบูลชีวิตนักศึกษาก็ดีขึ้น
ให้แอปเด็กพิบูลช่วยเหลือคุณนะครับ จากกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม